คนเก่ง คนเก่ง อ้าว <laughs> ไปละเออ นะ <laughs> ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ชิ ตาตึงตึงโอ้ยบักหลาคือเก่งแท้ หลาคือเก่งแท้ลูก เจ้าหน่อยกินหม่ำนี่ โอ้โอ้ ตาคือเก่งแท้ ไปไหนอีลุงอีลุงอีป้าเอ้ยห้ำคือเก่งแท้ ปูห้ำยันโดดไปเองปู ปูดปูดไปหนาเด้อไปหนาเด้อลูกเด้อเดี๋ยวถอยหลังเด้อ อืมไป โอ้โอ้ โอ้ เออ เออเออ มามามา เด้อมาเด้อมาเด้อมาหาหลาเด้อ หาหลาเด้อโอ้ที่นอนยังไม่ได้เก็บนอนนอกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย สองคืนนะสองคืนพาไปนอนนอกนะไปอยากนอนในห้องแอร์ ฮะ มาเด้อมาเด้อ นี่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  นี่ มา ครัวไปเลยเด้อ มาออกมาลูกออกมา เฮ้ย <laughs> ถ้าเรากินมัม มาเน่มาเน่ มาเน่มาเน่ หาหลาเด้อหาหลาเด้อนั่งตรงตรงเน่กว่าคนเก่ง นั่งตรงตรงเน่กว่าคนเก่ง เฮ้ยเฮ้ยหิวข้าวบ่หิวข้าวบ่เฮ้ย หิวข้าวเอ้ยกะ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  เออดูดูดู เฮ้ยเหลื่อมตาเหลื่อมตาเหลื่อมตามาอันวิทย์นี่เร็วมาอันวิทย์มาอันวิทย์ มาอันวิทย์มาอันวิทย์ มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว อึ๊บ มามันแดดนะ เท้า มาเร็วมา ไอ้คนเก่งเอ้ย เอ้ยแม่อาปากปาก ทำแดด ชึบเอออุ้ยหนีบมืออีละ หนีบมืออีละ หนีบมืออีละ จะจริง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 จะจริงหน่อยจริงจริงจริงจะจริงหน่อย จริงจริงเลยเหรอ เบิ่งเบิ่ง ยังบ่อิดเจ็บอึก มาเร็วมาเร็ว ไพ่สีถอยหลังมานะ ไปทางหน้าเดี๋ยวนี้ มาทางหน้า เออขาให้มันตรงลูกขาให้มันตรง ว้าว ว้าว คนอะไรน่ารักจังขี่ดังเยอะ ขี่ดังเยอะ เอ้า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 เออเออ ใช่ละ ใช่ใช่ใช่ เอาว่าอะไรลุงอีป้าดู อียุงฮิปเอ้ยอียุงฮิปเอ้ยอีลุงกิเอ้ยลุงกิเอ้ย ป้าเทนเอ้ยป้าเทนเอ้ย อีลุงสิมามือใดเนาะห้ามเช่าเลยเด้อ ห้ามเช่าเลยเด้อห้ามเช่าไข่แล้ว ห้ามอึเถอะนึงมันนี่ฮะกะอึเถอะนึงเนาะ เห็นเจ้าของในตู้บ่ ฮะ ไปหยอกเจ้าของติ เนาะ รถหยุกล้อนะเฮ้ย <coughs> อยู่ผู้ความดื้อนะ ธรรมดาบ่พี่น้องเอ้ย ไม่ธรรมดาได้นิดหน่อยไม่ธรรมดาได้นิดหน่อย ไม่ธรรมดาได้ป่ะลูกเอ้ยไม่ธรรมดาได้คุณ นั่งตรงๆนั่งตรงๆขานะเอาลงตรงๆ <laughs> จะจึงจึง จึงจึงจึงจะจึงจึง คนขี้ร้าย อันนี้บ่เขาว่าคนขี้ร้ายหัวใหญ่ถ่ายเป้ คนขมองหลายขลาดได้นี่ขลาดได้นี่คนขลาดได้นี่ คนขลาดได้นี่ ถึงหัวสัตว์เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โปะจึงจึงโปะจึงจึงเอ้ยมินไปโรงเรียนบ่ บ่มาเล่นน้ำบักเท้าบ่ เห็นเจ้าของในตู้บ่ล่ะ เบิ่งเบิ่งอย่ามาหามเจ็บอึกเอาลงมาอีกอ่ะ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 มามาผู้เสียนปากมือเด้อขาเพิ่นขาเพิ่นขาเพิ่นพี่น้องอ๋อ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 เสียนปากมือเด้อพระเอกเด้อเอกเอ้ยเอกตาน้อยเอ้ยผู้มันอยากโดดออกแต่รถป้าลุงเอ้ย <coughs> เฮาเอาปลาแพใส่เฮาย้านเพิ่นเจ็บเพิ่นเจ็บอึกเนาะมันแข็งเด้ทางทางนี้นะมันนุ่มทางทางหลังพัดนุ่มแทนที่สิทางอึกนุ่มอันนี้มีแต่แพงเลยทำไมพี่น้องเอ้ยรถนี่ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเนาะทางทางไทยนี่เท่าใดเนาะแต่ว่าทางลาวนี่ห่วยแพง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 เติบเลยห้าร้อยไปของน้องเติ้นของไทยเขาเจ้าว่าของไทยแต่อยู่อยู่ไทยคือสิบ่ฮอดเนาะประมาณ สองสามร้อย บ่จักว่าจั่งใดคอมเมนต์มาบอกแม่หล่านี่เด้อป้าลุงชึบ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 เบิ่ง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 สิเฮ็ดกล้องหน้าให้เบิ่งเฮ็ดกล้องหน้าให้อีหลากับบักหลาอ้ายิ้มเปอะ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 เอาแพงหลานนี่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 จุ๊บจุ๊บแม่นี่ <laughs> เออเออเออมันตีเออเออสิตีแม่เฮ็ดเฮ็ดหยังมาว้ายไปหน้าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเก่งบ่เก่งบ่หุยหุยน่ะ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 คนยังคือขี้ดื้อแท้เนี่ย <laughs> ว้าวลูกไผวะกะลูกไผวะดื้อแท้เนาะเออ <laughs> หัวซักเด้อหัวซักเด้อดูตีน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 สังเกตตีนสังเกตตีน
ลืมตัวเงียบ
ไปถาม มันตื่นเนาะ
ยังบ่ได้ลงกันอยู่
อืมมันมันนี่ ว้าว บึ้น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 ขับรถขับรถ ว้าว อ้าวชึกมาบัด อีข้าวนี่ก็จะห้องจักไห้แล้วนี่สิป้อนข้าวนี่ก็ เบิ่งกัน เบิ่งกันไอ้เต้นไอ้เต้น ฮะ เต้น มาเด้อมาเด้อ ลังปากขุบมันนะเด้อ จับมาที่ของเหล่นเจ้าสีชมพูนะ เท้า เอาของเหล่นสีชมพูนะ หาของเหล่นสีชมพูของมาคำนะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนะนั่น ปากสิคาบนะนะนะปากคาบตุ๊กตาได้นะนะนะว่าเอาเห็นสิเฮ็ดนะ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 เบิ้ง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  <coughs> ว่าเอาเห็นก็เฮ็ดได้คำนะ ไปไปกินหม่ำปะ ไปกินหม่ำปะ มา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  มามามา มากินหม่ำเห็ดปากนะ จะจึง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 จะจึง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 ไปถอยหลังไปนะ น่ะน่ะน่ะทำกับคนสีโดดนะ <laughs> ลาแล้วป้าลุงพอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อไปแล้วสบายดี